กิน ก๋วยจั๊บญวน ซื้อมาสิบถุงคุณผู้ชม แล้วก็ให้เขาใส่ น้ำของตอนเช้าแต่ว่าเอาเส้นใส่สองถุง เครื่องใส่สองถุง เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูหน่อยดีกว่าบางคนไม่เห็น เดี๋ยวแก้วมันแตก ต้องจะต้องให้เขาไปใส่ กินสองถุง เจ้านี้ตีนไก่เขาอร่อย ตีนไก่เขาอร่อยมาก ไม่เหม็น คุมหิวได้แปดชั่วโมงไง เช้ากินสิบโมงแล้วนี่เพิ่งจะหกโมงไงคุมหิวได้แปดชั่วโมงเข้าใจยัง ไม่งั้นเราก็จะหิวข้าวตลอดเวลาไงอันนี้คุมหิวได้ตั้งแปดชั่วโมง ประวิตรโดนละ ศาลสั่งให้ชี้แจง เรื่องนาฬิกาเปื้อนน่ะประวิตรวงษ์สุวรรณโดนแล้ว อันนี้ไม่ใช่ผ้าถุง เกาะอก ประวิตรวงษ์สุวรรณน่ะโดน โดนศาลสั่ง ให้เปิดเผยข้อมูลนาฬิกาเพื่อน ตอนนี้ในช่วง เลือกตั้งก็แต่ละพรรคโจมตีกันใหญ่ ใช้วิชามาร มีการใช้ระเบิด ปาพรรคคู่แข่ง พรุ่งนี้วันอิสลามเขา ออกออกจากศีลอด พรุ่งนี้อ่ะวันที่ยี่สิบสองอิสลามออกจากศีลอด หืม กดไม่ลง กดอันล่างนะลูก แล้วลองกด เอามันเปิดขึ้นไปแล้วกดตรงกลางแล้วค่อยกดอันล่าง ลองเอามืออันนี้ไปดูดิ อ่ะ รีโมทนี่ลองดูซิ กดอันนี้ไปเปิดใช่ไหมอันนี้กดปิดอันเนี้ยลองดูซิ วิ่งไปที่ประตูยืนอยู่ข้างใน ไฟเสีย เทจริงไปเทจริงล่ะวางร้านน้ำแข็งมา สามแก้ว เอาช้อนมาอันหนึ่ง ประตูรีโมท ไฟฟ้าเนี่ยบรรจุมวล กดปิดไม่ได้ ไม่รู้เป็นอะไร จู่ๆว่ากดปิดไม่ได้ ไม่รู้อะไรเสีย ตอนขับรถสปอร์ตนะไม่ได้ไลฟ์สดหรอกตอนนั้นมันยังไม่มีไลฟ์สด อันเนี้ยคนคนคนแล้วก็อันนี้ใส่น้ำแข็งสามแก้วแล้วก็เดี๋ยวจะอันนี้เท แก้วนี้เทแล้วมันจะหกเดี๋ยวเราเทใส่แก้วไอ้ที่มันเป็นปากแหลมๆอ่ะ ที่มีมาตราตรงวันนั้นน่ะมันจะเทแล้วไม่หก สมัยก่อนมันไม่มีไลฟ์สด เราไม่ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้ คนก่อนแล้วก็เทใส่แก้วเนี่ยคนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันก่อนแก้วเนี่ยเราเทใส่น้ำจะไม่หก ถ้าอันนี้เทแล้วมันจะหก เอ้ยเอาไปไหน โอ้ยควาย กูบอกเทใส่แก้วนี้มันก็ยังโง่เทนั้นอันนี้เดี๋ยวเทนี่มันหก โง่อันนี้ใส่น้ำแข็งมาเลยไม่ต้องล้าง เดี๋ยวแก้วใหญ่เนี่ยเทใส่แก้วนี้มาเทแล้วมันจะได้ไม่หก ฉันไม่ได้ถือศีลอดเนี่ยทำไมต้องออกบวช ฉันไม่ใช่คนอิสลามมันไม่เกี่ยวกับฉันฉันแค่เล่าข่าวให้ฟังว่าพรุ่งนี้ ออกบวชหมายถึงว่าละจากการบวชไง ฉันเป็นคนพุทธ บางคนเนี่ยมันสร้างกระแสมันก็แบบ ทำแบบเอาใบเสร็จแบบปลอมๆมาตอแหลเข้าใจปะ คนนี้ก็เทใส่นี่แล้วก็ให้เทใส่แก้ว ไม่ได้เป็นโรคประจำตัวหรอกค่ะเทแค่สามแก้วพอเพราะน้ำแข็งมันไม่พอ แก้วที่เลอะอีกค่ะ เทแค่สามแก้วพอ เทใส่ที่น้ำแข็งเยอะเลย แก้วหนึ่งน้ำแข็งน้อยไม่ต้องเทเอาแค่สามแก้ว สุอยากกินก็ซื้อเนี่ยก็โอนเงินมาก็จบแล้วพรุ่งนี้แม่ส่งให้ ง่ายจะตายโอนเงินมาเลย มันนั่งคอมเมนต์อยากกินอยากกินแต่เงินก็ไม่โอนแล้วใครจะส่งให้ล่ะ เอาของเก็บมา อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนั้นก่อนไง เคาน์เตอร์อะ ไม่ยอมโอนเงินมา จะเอาของฟรี ของก็ต้องลงทุน ขายถูกที่สุดแล้ว อืม อ่ะ เห็นปะเดี๋ยวจะ แม่เนี่ยขายถูกที่สุดแล้ว อ่ะคุณผู้ชม เอาตู้เย็นนะเอาตู้เย็น Slim Drink Fiber อันนี้คือ Slim Drink Fiber นะคะ กล่องละห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยกล่องนึงจะมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมค่ะ นี่ค่ะ ส่งในน้ำเย็นน้ำธรรมดาก็ได้ค่ะแล้วก็กิน อร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆอร่อยมากค่ะ เอาเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู เปรี้ยวๆหวานๆหอมๆค่ะคุณผู้ชมห้ากล่องหนึ่งพันสองส่งฟรีสิบสองกล่องสองพันส่งฟรี นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ค่ะ ห้าร้อยไม่ขายขายสองร้อยนะคะ ขายส่งค่ะ กล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งจะมีสิบสองกรัมค่ะ เอ้ยสิบห้ากรัมสิบห้ากรัมเนี่ยอร่อยมากเปรี้ยวๆหวานๆตระกูลเบอร์รี่สตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะคุณผู้ชม จะกินให้คุณผู้ชมดู สดชื่นมากๆอร่อยมากๆเลยค่ะ พดพดอ่ะ เอฟ ซี เราอ่ะซื้อไปกินสิบกล่องนางกินเจ็ดกล่องเดือนเดียวนางลดสิบกิโลเดี๋ยวนี้นางสวยมากเลย อร่อยมากค่ะคุณผู้ชม อร่อยมาก ตอนนี้หน้าร้อนนะคะ เนี่ยกินกินตอนนี้อีกแปดชั่วโมงมันจะขี้ พุงยุบเลยค่ะลดความอ้วนเลย เนี่ยพุงยุบเลย แม่เพิ่งกินเพราะว่าแม่ทำจมูกไง เขาไม่ให้กินอาหารเสริมแล้วก็เดือนหนึ่งละถึงจะกินได้อะ โอนเงินมาเลยค่ะศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนและกรุณาส่งสลิปมาที่ไลน์แอดลีน่า ดอท แกงอันนี้ไลน์ คิว อาร์ code อันนี้ คิว อาร์ code การโอนเงินค่ะ อืม Slim Drink Fiber Slim Drink Fiber นะคะ Slim Drink Fiber เอ่อเฟปปูชิโน่นี่ค่ะ กล่องละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยกล่องนึงมีสิบซอง เอ่อซองละสิบห้ากรัมนะคะ ห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ค่ะ อันนี้ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ค่ะ Slim Drink เลมอนเบอร์รี่นะคะกล่องละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสองร้อยนะคะกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งจะมีสิบห้ากรัมค่ะเป็นหัวเชื้อนะคะไม่มีผสมแป้ง ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ โอนเงินมาเลยค่ะศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์นะคะ อันนี้ Slim Drink นะคะ ช็อกโกแลตมอคค่า Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่ากล่องละห้าร้อยไม่ขายขายเพียงสามร้อยค่ะสี่กล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบกล่องสองพันส่งฟรีเราขายส่งนะคะ กล่องหนึ่งมีสิบซองค่ะซองหนึ่งสิบสองกรัมค่ะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลนะคะแล้วก็เป็นหัวเชื้อไม่มีผสมแป้งค่ะ แคปหน้าจอแคปหน้าจอและโอนเงินมาเลยค่ะโอนเงินมาเลยค่ะศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอนและกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอดลีน่า ดอทแก๊ง นี่ไลน์ คิว อาร์ code นี่ คิว อาร์ code การโอนเงินค่ะ